สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลคลับนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะผมก็จะพาคิงการ์เนอร์นะครับผมไปหาสาวนะผมที่ อยุธยานะครับผมสำหรับดิวนี้นะผมในการผสมนะครับผมก็ดิวกันไว้ หลายเดือนแล้วนะครับผมตอนนี้ heat แม่หมานะผมมาแล้วนะผมสำหรับน้องหมาของ ฟาร์มพี่บุญนะครับผมก็คือเจ้า เนี่ยครับผมฮอลลี่นะครับผมฮอลลี่นะครับผมฮอลลี่เป็นเป็นหมาที่สวยมากนะครับสำหรับบูลลี่ เอ็กซ์ แอล นะครับผมตัวเมียนี้นะครับผมเป็นสี blue นะครับสี blue หน้าอกขาวนะครับผมหัวนะครับผมเหมือนตัวผู้ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมสำหรับเด็กๆนะครับผมที่บ้านพี่บุญนะครับผมแต่ละตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูที่ฟาร์มแกด้วยนะครับผมแล้วก็เรามาดู react นะครับผมดู react ของอ่าเจ้าคิงกันเนอร์แล้วก็ฮอลลี่นะครับผมในการผสมนะครับผมครั้งนี้นะครับผมกัน สีเดียว กันนั่งลง กัน กันเนอร์ เนี่ยกันเนอร์นะครับ อ่าครับผม ก็ อี พี นี้นะผมก็ มากับช่างเจมส์นะครับผมช่างแอร์ นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะผมว่าแต่ละตัวที่ฟาร์มแกนะผมแล้วก็ react ของสองตัวนี้นะผมอ่าเจ้าฮอลลี่แล้วก็คิงการ์เนอร์นะผมเขาจะรู้สึกยังไงกันนะผมในการผสมครั้งนี้นะผมเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะผมสำหรับการผสมนะครับผมไป Nope. ครับผมตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับก็อีกไม่ถึงชั่วโมงนะฮะ ก็ดูนางนอนนะครับผมคิงการ์เนอร์นะครับแน่นอนสบายนะครับ ดูครับ ผ้าที่ปูไว้ให้นะครับผมตกหมดเลยนะครับ แหมดูนางนอนครับนางนอน เต็มแคปเลยนะครับเต็มแคปเลย โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมตอนถึงฟาร์มนะครับผมของพี่บุญนะฮะ อ่าครับตอนนี้ก็ถึงฟาร์มพี่บุญแล้วนะครับตอนนี้การเนอร์ก็พักผ่อนนะครับผมแล้วก็ฉี่นะครับผม relax นิดนึงนะครับ นี่เนี่ยผมสภาพภายนอกนะครับผม น่าอยู่มากๆนะครับผมบรรยากาศดีมากครับ นี่ครับผมคิงการเนอร์นะครับ <laughs> สบายสบายครับ โอ้โห เอาเลยครับผมมาถึงก็ ปวดขี้เลยผมมาถึงก็ปวดขี้เลยนะครับ
หน่อยมาถ่ายคู่กัน ยืนคู่กัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห อย่ากระโดดกระเดกเลยลูก เอาน้ำน้ำราดกัน
เอาน้ำนั่นแหละน้ำนั่นเลยน้ำนั่นเลย
เป็นโคลนเลย
แล้วกูได้ถ่ายช็อตยังไงเนี่ย
ถ่ายตอนเสียบยังไงถ่ายหน้าตอนเสียบข้างหลัง ไอ้ฮอน
น้ำเย็น
โอ้ยฮอน
โอ้
ครับผมก็วันนี้ก็จะไปรับ King Garner นะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็จะรวมๆเลยนะครับผมทั้งไปทั้งกลับนะครับผมแล้วก็มาดู React นะครับผมมาดู Reaction ปฏิกิริยาของ King Garner นะครับว่าเขาจะรู้สึกดีใจแค่ไหนนะครับผมที่ ห่างจากผมนะครับผมประมาณ สามวัน สี่ วันนะฮะ เดี๋ยวไปกันเลยนะฮะสำหรับ King Garner นะครับผมเดี๋ยวไปรับกันนะครับผมไป ครับผมก็ตอนนี้ก็ถึงอยุธยาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อีก เวลาก็อีกไม่นานนะฮะประมาณสิบ สิบหกนาทีได้นะครับผมจะถึงฟาร์มนะครับผมฟาร์มพี่บุญนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับคิงการ์เนอร์กันนะฮะก็อีก แป๊บเดียวนะครับผมใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็สภาพถนนนะครับผมวันนี้ก็วันอาทิตย์ นะครับผมดูจากรถข้างหลังนะครับผมแล้วก็ อืมไม่ค่อยมีนะครับผมไม่ค่อยมีก็ถือว่าเดินทางสะดวกนะครับ เดินทางสะดวกนะครับผมวันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวไปกันนะครับผมไป ครับผมก็ใกล้ถึงฟาร์มพี่บุญแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับคิงการ์เนอร์กันนะครับ ก็วันนี้อากาศดีมากนะครับผมช่วงก่อนที่จะเข้าอยุธยานะครับผมก็อากาศดีนะครับผมแดดไม่ค่อยร้อนนะครับผม เนี่ยครับผมอากาศครึ้มๆนะครับ อากาศครึ้มๆนะครับผมตลอดทางนะฮะ แต่ตอนก่อนออกจากมา จากพัทยานะครับผมโห แดดนี้เปรี้ยงเลยนะครับผมแดดร้อนมากนะฮะ นี่นะครับผม ก็เดี๋ยวไปกันนะครับผมไป ครับตอนนี้ก็ถึงปากทางเข้านะผมอ่าซอย อ่าฟาร์มพี่บุญแล้วนะครับผมก็ด้านข้างก็จะเป็นทุ่งนานะครับ อากาศร่มรื่นนะครับผมก็น่าอยู่มากนะครับผมสำหรับที่นี่นะครับ อ่าครับผม ต้นไม้เยอะครับผมที่อยุธยาครับผม ดูทุ่งนาครับนี่ทุ่งนาข้างๆนะครับ ทุ่งนาครับผมทุ่งนาข้างๆครับนู่นยาวไปนู่นนะครับ ก็เดี๋ยวไปกันนะครับ ใกล้แล้วนะครับสำหรับ ดิวนี้นะครับผมในการผสมของ King Gunner นะครับ อ้าวไปทางไหนวะเนี่ย เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> จำไม่ได้ละ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เกือบเลี้ยวซ้ายแล้วครับ โอเค ครับผมยาวครับผม ใกล้ถึงแล้วนะครับผมอีกนิดเดียว ใครที่ชื่นชอบ อี พี นี้นะผมก็ฝากด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะผมให้ทำ อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ ครับผมเดี๋ยวจะตัดภาพไปตอนที่รับ King Gunner นะครับผมไปครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็ถึงหน้าฟาร์ม ของพี่บุญแล้วนะครับ นู่นนะครับผมฟาร์มแกอยู่นู่นครับผมด้านล่างนะครับผม ร่มรื่นมากนะครับผมเดี๋ยวเรา ตัดภาพไปตอนที่รับ King Gunner เลยนะครับมาดู react นะครับผมของ King Gunner นะครับผมมาดูปฏิกิริยาเขานะครับ เขาจะดีใจแค่ไหนนะครับผมเวลาเจอผมนะครับเดี๋ยวไปกันครับไป ขับรถก่อน อ่าครับผมก็ทางเข้าฟาร์มพี่บุญนะครับ ธรรมชาติมากครับ <laughs>
ช้าช้า
ไทสัน ไทสันลูก
ตาย
โอ้โหตัวใหญ่จังอะ
มานี่เร็ว มานี่ก่อน ยัง มาตรงนี้
โอ้โหตัวใหญ่มากเลย ไทสันลูก ไทสัน ไทสันนี่เลยลูกไทสันเลยลูกเอ้ย นี่ลูก นี่ลูก อืมโหครับผม ตัวนี้ชื่อเจ้าไทสันนะครับตัวใหญ่มากครับ โอ้โห อืม พี่บุญกำลังปล่อยเด็กๆนะครับผมออกมาเดินเล่นแล้วมาฉี่นะครับผมข้างนอกฟาร์มนะครับผม ดูไทสันหล่อมากครับ โอ้โห บรรยากาศฟาร์มแกครับผมน่าอยู่มากๆครับ อืมตัวนี้ก็สวยครับ อืมสวยมากครับ สวยทุกตัวเลยนะครับ ตัวนั้นชื่อเฮเลนนะครับผมนู่นตัวเมียนะครับ อืมอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็สวยครับผมสีช็อกนะครับ ตัวนั้นอีกตัวหนึ่งนะครับสวยมากครับตัวเมียลายเสือ ตัวนี้ลูกไคโดนะครับ ลูกไคโด
ไคโดสวยมาก ตอนนี้ไคโดดังแล้ว
<laughs>
ไคโดดังในโซเชียลแล้ว
ครับ
หมากลัวตลับเมตร
โหสวยมากตัวนี้
ในลูกไคโดเหมือนกัน
ไหนลูก กินน้ำเหรอคะ
โอ้อ้วนจังเลยอ่ะ อ้วนกว่าคราวที่แล้วอีกอ่ะ ขุนเหรอขุนของท้อง
นอน ตีแม่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดื้อแล้วนะ เนี่ยสองตัวนี้เอาตัวไหน เอาเวลาแล้วเกอร์ใหม่ครับ เงียบสารไม่ต้องยุ่ง
กัน กัน กัน
ฉี่ไป นอนเพลินเลย
จับไม่ได้ตอนแรกจับอยู่ว่าไปจับ
นอน นี่มานี่มานี่แล้ว ร้องงิ้งงิ้งงิ้งเลยฉี่แล้วอันนั้นฉี่ก่อนแล้ว อ่ะฉี่ฉี่นี่ก็ได้
โอ้โหกีตาร์มึงอะกันเนอร์
นอนเพลิน
ตอนไหนก็ตอนนั้นไอ้กันเนอร์เนี่ย กันเนอร์ กันเนอร์
โอ้